อุณหภูมิลงไปถึงลบ 42 องศาเซลเซียสที่เมืองนอริสนะคะ ตอนนี้ต้องหยุดการเรียนการสอน คาดว่าสุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ อาจจะไปถึงติดลบ 50 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งไปหมดค่ะที่นี่
ถ้าลบ 50 องศาเซลเซียสนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห เอาน้ำร้อนสาดเนี่ยกลายเป็นสะเก็ดน้ำแข็งเลย
ค่ะ
อย่างที่เคยมีการทดลองกันเนี่ยนะ สลับกลับมาบ้านเราสักหน่อยเถอะน้องไบรท์ ก็ไปดูเรื่องของ นักท่องเที่ยวสเปนที่พิษณุโลกเนี่ยหนีอะไรยังไง
คือมันเป็นความเข้าใจผิดนะคะ ทางตำรวจโรงพักวังทองพิษณุโลกได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ2คน ลักษณะเหมือนกับถูกล่อลวงไปหวังจะชิงทรัพย์แต่2คนนี้หนีมาได้ก็เลยพามาที่โรงพยาบาลเนื้อตัวเนี่ยมอมแมมเลยแล้วก็มีแผลถลอกจากการถูกใบหญ้าบาดเพราะว่าวิ่งหนีเข้าไปในป่าหญ้า
โอ้โห
ปรากฏว่าที่มาที่ไปพอถามเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะคือนักท่องเที่ยว2คนนี้เนี่ยไปรู้จักกับอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ต่างชาติและมีภรรยาเป็นคนไทยชื่อนายมาร์คฟิงเกอร์แล้วก็ภรรยาคนไทยเนี่ยชื่อจีดี้คือคุณมาร์คเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นชาวต่างชาติ2คนที่เป็นชาวสเปนเนี่ยนั่งรถทัวร์มาเห็นต่างชาติเหมือนกันก็เลยพูดคุยสอบถามแนะนำถึงเรื่องที่การท่องเที่ยวในพิษณุโลกก็แนะนำไปหลายที่จนกระทั่งพาไปเปิดโรงแรมแล้วก็พามาเที่ยวที่บ้านด้วยทีนี้พาไปเที่ยวที่บ้านก็มาทานข้าวกันที่ร้านอาหารปรากฏ2คนเนี่ยดื่มเบียร์กันเข้าไปก็มีอาการมึนเมาเล็กน้อยก็เอาส่งไปที่ที่พักใช่ไหมคะสักพักหนึ่งมีโทรศัพท์มาว่าอยากดื่มเบียร์ต่ออีกอาจารย์ก็ใจดีบอกอ้าวงั้นก็มาดื่มกันที่บ้านโดยให้หลานเนี่ยออกไปซื้อเบียร์พอ2คนมาถึงปุ๊บนี่สภาพคือเขาเข้าไปอยู่ในป่าหญ้าและสภาพเป็นอย่างเงี้ย
เลือดเต็มเลยนะ
หญ้าบาด
คือพอ2คนมาถึงที่บ้านอาจารย์ก็บอกอ้าวงั้นเอารถออกไปซื้อเบียร์แล้วบ้านอาจารย์เนี่ยเลี้ยงสุนัข